สวัสดีครับผมเบี้ยเฮนเดอร์นะครับจากอิอิสุภกิจมอเตอร์บ้านโป่งนะครับวันนี้นะครับก็ได้นํารถของลูกค้าที่เตรียมส่งมอบนะครับเป็นรถของน้องเป็กที่อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับกับรุ่นตัวซิประตูยกสูงไฮแลนเดอร์ตัวเซนะครับราคาอยู่ที่8ปดแสนแปดหมื่นสองพันบาทนะครับสำหรับตัวสีบรอนสีเทาสีดำเนาะแต่ถ้าสีขามุกเพิ่ม7,000บาทนะครับราคาก็จะเป็น8ปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนั่นเองนะครับคันนี้เนี่ยโป ดาวเริ่มต้นใช้เงินออกรถเพียง69,000นะฮะก็จะเป็นรถสภาพแบบนี้เลยนะครับพร้อมล้อแมกนะฮะไม่มีฝาโปรงคาร์บอนนะครับถ้าฝาโปรงคาร์บอนเนี่ยเพิ่มนะครับเป็นจะเป็นโปร79,000บาทนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าโปร69,000บาทเนี่ยนะครับเราได้ล้อแบบไหนนะฮะนี่ครับมาดูล้อเลยครับล้อนะครับที่เราแถมให้ลูกค้าตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็น ล้อเขาเรียกว่าล้อ SUV นะครับของนุ่มเม้งนะครับแบรนด์ MK37 นะครับรุ่น MK37 ตัวนี้นะครับเป็นปี2021นะฮะก็จะเป็นตัวงานสติกเกอร์นะครับแบบคลาสสิกเลยนะครับเพราะว่างานสติกเกอร์เนี่ยมันเป็นงานต้นตำรับอยู่แล้วเนาะนะครับสำหรับตัว TE ก้านยกหรือว่า TE ก้านแบนก้านตรงนะฮะยุคแรกๆเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์หมดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยทำแบบย้อนยุคอมตะอมตะนิดนึงนะฮะ ล้อตัวนี้เนี่ย MK 3 7เนี่ยนะครับเซมิต um ัว2021เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นล้อเบานะครับเทคโนโลยีเฟรมฟอร์มมิงนะครับก็จะช่วยในเรื่องของตัวน้ำหนักของล้อที่มีน้ำหนักเพียง8.1ดกิโลนะครับก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันและการควบคุมทรงรถตัวรถนะครับได้ง่ายขึ้นการควบคุมพลังงานง่ายขึ้นเนาะนะฮะเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยการรีดล้อนะครับเขาเรียกว่าการรีดล้อนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าเทคโนโลยีเฟรมฟอร์มมิงการรีดล้อก็จะ การผลิตเนี่ยมันจะเป็นการรีดล้อนะครับก็จะเพิ่มสมรรถนะของตัวล้อคุณภาพเรื่องของความแข็งแรงทนทานของตัวล้อได้มากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็มีน้ำหนักเบาเนาะยางตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นของซูแมกนะครับเบอร์2 5งห้าทนห้านะครับตัวนี้นะฮะออฟล้อเป็นออฟศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ล้นนะครับขนาด9นิ้วนะครับความกว้างของตัวล้อตัวนี้จะทรงโหลดอยู่ที่2นิ้วนะครับโหลดหน้านะนะฮะแบบนี้เลยรอ นะครับตัวเบมโบเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวฝาครอบฝาไอฝาปิดดุมเป็นสีไยไเทเนาะแล้วก็ตัวน็อตล้อเป็นสีดำนะฮะอ่ะทีนี้มาดูตัวล้อหลังบ้างครับล้อหลังนะครับตัวนี้นะฮะก็สเปคเดียวกับล้อหน้านะครับสามารถที่จะสับเปลี่ยนกันได้นะครับยางเบอร์2555เปลี่ยนัได้ทั้งสีล้อนะครับแต่ ข้างหลังเนเน้นทรงนะครับเพราะว่าเราใช้การโหลดแบบดัดแหนบนะครับด้วยการย้ายแหนบลงมานะฮะย้ายแหนบลงมาแล้วเราก็ดัดแหนบขึ้นไปอีก2นิ้วแล้วก็ใส่ก้อนโหลดอีก2นิ้วนะฮะก็จะเป็นสเปคโหลด4นิ้วนะครับที่วปยรุ่นกําลังนิยมกันเนาะนะฮะถามว่าทําไมต้องดัดแหนบเนื่องจากเรา เนื่องจากว่ารถที่มาจากโรงงานเนี่ยแหนบมันอยู่บนเผาใช่ไหมฮะเราจะทําการย้ายแหนบเนี่ยเอามาไว้ใต้เผานะครับพอเราทําการย้ายแหนบเอามาไว้บ,บนใต้เผาปุ๊บเนี่ยเอาไว้ใต้เผาปุ๊บเนี่ยความเตี้ยมันจะเตี้ยลงประมาณ5นิ้วเลยนะฮะรถเนี่ยจะกดลงมา5นิ้วเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจําเป็นที่จะต้องดัดแหนบให้มันสูงขึ้นไปอีกนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่า5นิ้วใช่ไหม ถ้าเราจะเอาสเปคศูนที่4นิ้วนะครับความเที่้ยที่นิ้วเราต้องดัดเนี่ยขึ้นไป2นิ้วนะครับแล้วก็ใส่กล่องโหลดอีก2นิ้วนะครับเพราะว่าดัดเยอะไม่ได้เนาะนะครับมันจะมีเรื่องของค่าเคแล้วก็การทรงตัวด้วยนะครับก็เต็มที่แล้วโหลด2นิ้วแล้วก็ใส่กล่องตัวนี้เป็นกล่องโหลดของ CNC นะครับพร้อมกับตั้งองศาเผานะครับแก่เผายันนะครับเผางัดเผายันได้หมดจบทุกปัญหาแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะมินิ่งก็จะเปิดวันนี้ครับฟิตตัว ชิดเหมือนมันประมาณนี้5นิ้วสอดถ้าอยากได้4นิ้วสอดก็ต้องลงมาอีกนะฮะหรือไม่ต้องดัดเลยรถคันนี้เนี่ยนะครับคุณเป็กเนี่ยเขาได้สั่งท่อเพิ่มนะฮะซื้อยกเส้นเลยนะครับราคาที่สามพันนะฮะตัวนี้นะฮะถ้าในโปรเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมแถมท่อฟรีให้อยู่ก็คือเป็นการเทินท่อของเก่าให้ลูกค้าไปดูที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับก็จะเป็นท่อสูตรของ OTC นะครับให้เสียงที่นุ่ม แล้วก็กล้องไม่ดังมากนะครับดังเคาะนะครับไม่ดังแบบลำคาญนะเป็นท่อแบบไม่มีพักกลางนะครับถ้าจะเอาแบบมีพักกลางก็ได้เช่นกันนะฮะพักกลางเราสามารถเลือกดอบเสียงได้ 30%, 20%ิเนี่สิบเหรือสิเนะครับดอบจากเสียงที่มันดังๆนะครับให้มันให้มันดังเบาลงมาอีก 30%, 20%หรือว่าสิเราเลือกได้แต่จะมีค่าใช้จ่ายตัวหม้อพักอยู่ที่1,000บาทนะครับทุกลูกนะครับม่ว่าจะ3า2สิบเปอร์เซ็น0 0 0บาทนะครับถ้า เพิ่มหม้อพักตรงกลางเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับว่ามันดังสุดแค่ไหน แบบนี้นะฮะพร้อมแตะล้องานแท้นะฮะต้องบอกเลยว่าผมเน้นง,งานแท้เป็นที่สุดนะเพราะว่าเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าเราศึกษากว่าแบบเินีดเนี่ยถ้าเราใช้ล้อแท้เนี่ยเวลาที่เราขับไปกระแทกหรือว่าไปนชนกระทะกันเนี่ยนะฮะถ้าเป็นงานแท้เนี่ยมันล้อมันจะไม่แตกนะฮะมันจะไม่แตกอย่างมากก็แค่ฉีกนะ พอไม่แตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลมออกมาจากยางใช่ไหมครแล้วถ้ามันแตกปุ๊บเนี่ยตรงนี้ถ้ามันแตกปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมีช่องว่างให้ลมออกมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ทำให้การควบคุมรถเนี่ยยากขึ้นและอันตรายมากขึ้นแนะ่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้เลือกโปที่มันเป็นล้อแท้แล้วก็คุ้มค่าแบบนี้ดีกว่านะครับผมมั่นใจว่าผมมีโปที่ดีและคุ้มค่าที่สุดให้ลูกค้าแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเะนะี่ยมั่นใจได้เลยนะครับก็ขอฝาก คลิปนี้ไปด้วยนะครับก่อนที่จะจากกันวันนี้นะฮะก็เดีไปส่งที่นม่เจริญนะครับก็ถ้า,า,คถาใครสนใจโังก์ชัน่นพีเศษก็ทั้งหลายก็มีก็คอมเมนบอกเรได้นะครับสวัสดีครับ